หลงรักเขาแล้วค่ะ ดูสิคะเวลาเขานอนน่ะ เขามีที่นอนอยู่ทั่วไปหมดเลยค่ะ อยากนอนตรงไหนก็นอน อันเนี้ยที่เขานอนเนี่ยแม่ชีตบ ตบที่พอตบเอามือตบตบปะปะแล้วเขาก็นอนลงไปตามที่ที่เราตบไว้ให้เขานอน น่ารักมาก ข้างในน้อยๆ โอ้ยยัง โอ้ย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  มีหาว มีหาว <laughs> ตื่น มีหาว ตื่นละ อืม ตัวมันยาวกว่าโทรศัพท์อีกค่ะ หน้าจอไม่พอบรรจุแมวไว้ <laughs> เนี่ยตัวเขายาวกว่าไงหน้าจอไม่พอบรรจุแมว บรรจุได้แต่หน้าแมว <laughs> ไอ้แมวน้อยของแม่ น่ารัก ลูกใครนะ น่ารักจัง หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อคลีโอหรือเปล่าคะ หนูชื่อคลีโอหรือเปล่าลูก คลีโอ นี่คลีโอใช่ไหม ใช่เปล่าลูก หนูชื่อคลีโอใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าฮะ ถ้าใช่ก็หันหน้ามามองแม่สิ เรียกแล้วทำเฉย อันจะจ้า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  ชอบเล่นเกมซ่อนตาดำอยู่เรื่อยอะลูกอะหืม หมาน้อยของแม่ เอ๊ะ แมวน้อยนะ ไม่ใช่หมาน้อย อันก็จะจัง ตัวใหญ่กว่าหมาอีก อยากเอาหนูไปนั่งคู่กับทิวลี่จังเลย ตัวหนูหนักกว่าทิวลี่ตั้งเยอะนะ